ครับผมอย่างที่พี่สุดารัตน์ว่าตัวนี้เป็นอะไรนะครับตอนแรก
ตัวนี้ผอมตอนเอามา
ผอมมากเลย
ใหม่ๆผอมมากนี่สอง
เรียกว่าวัวโครงได้เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะวัวโครง
วัวโครงเลย
วัวโครงได้มาอยู่ตั้งแต่ปีใหม่
ครับ
มกราเอ้ยสิ้นเดือนมกรา
ครับผม
มาอยู่สิ้นเดือนมกรากุมภามีนาเมษา
ครับ
3 เดือนผิวพรรณเปลี่ยน พอได้กินดีมีชัย
ครับ
ดูลูกนี่
ผมอยากสอบถามว่าตอนเขามาแรกๆสุขภาพเป็นไงครับตอนมาแรกๆเลยสุขภาพเขา
ที่มีลูกไปผอม
ผอมมากเลย
จ้ะผอมมาก ผอมมาก ผอมโซน่ะลักษณะจ้ะ
ผอมโซเลย เรียกว่าผอมโซได้เลย
จ้ะ
<laughs> อืม
ลูกเขาก็เพิ่งคลอดใหม่ๆเขาก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงด้วยแหละ
ครับผม
อย่างพอมาปุ๊บเขาได้มากินใช่ไหม
ครับ
พี่สังเกตดูเขากินตัวเนี้ยลูกเขา
นี่ลูกเขา
จ้ะลูกอีตัวนู้นอีตัวขาวจ่อยเนาะ
ครับผม ตอนนั้นลูกเขาผอมไหมครับตอนนั้น
ผอม
ผอมด้วย
จ้าตัวเล็กมันยังเล็กอยู่เนาะ
ครับ
ทีนี้พี่ลองก้มดูเอ๊ะเขาดูดนมทำไมน้ำนมเขาไม่ค่อยมี
อ๋อน้ำนมไม่ออก
จากตอนมาใหม่ๆอ่ะ
ครับ
น้ำนมเขาไม่มี อยู่ไปอยู่ไปกินน้ำที่เราให้ตลอดไปทุ่งนาพี่ยังหิ้วน้ำไป
อ๋อยังหิ้ว
พี่หิ้วน้ำไปหยดให้เขาใส่ถังนะ
โอ้ครับ
ทั้งที่มีน้ำคลองอ่ะ
โอ้โห
พี่อ่ะเข็นน้ำไป4 เดือนอ่ะที่ไปทุ่งนาน่ะ
ครับ อืม
พี่เข็นน้ำไปเอานี่แหละไปตั้งไว้พี่ก็ไปหยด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 เขาก็กิน
วันนี้รักวัวแบบจริงๆจังๆนะครับผมรักวัวจริงมากครับเนี่ยแบบนี้
สุดยอด รักมากที
<laughs>
นี้พอหลังๆมาเฮ้ยสังเกตดู น้ำนมเขาเริ่มตั้งเต้า เริ่มแล้วลูกดูดนมอ่ะมันจมูกเปียก
ครับ จมูกเปียก
จ้ะเมื่อก่อนไม่มีจมูกเปียก
อ๋อ
เฮ้ยน้ำนมมาแล้วอ่ะก็เลยแบบดีใจนี่เริ่มโต
น้ำนมเริ่มมา นั้นหลังจากได้กินประมาณ ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ประมาณเกือบเดือนเกือบเดือนเหมือนกัน
ประมาณเกือบเดือนนะครับเนาะ
ก็เลยสังเกตเห็นชัดเจน
เพราะว่าวัวเขามาในสภาพแบบโทรมแล้ว
จากวัวเขาผอม
ครับผม
จากเขาอาจจะกินหญ้ากินอยู่แหละแต่ว่ากินไม่ค่อยอิ่มอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเพิ่งคลอดลูกใหม่ด้วยอย่างเงี้ย
ครับผม หนักเลย
หนักเลยทีนี้ก็เลยนี่แหละตอนนี้น้ำนมตั้งเต้าดูดเมื่อไหร่ก็เปียกจมูกเมื่อนั้นแสดงว่าน้ำนมสมบูรณ์มาก
ครับผม น้ำนมสมบูรณ์มากตอนนี้ก็ยังมีน้ำนมเยอะนะครับผม
ใช่ ใช่แล้วอีตัวแดงน่ะตัวแดงก็ผอมเหมือนกันตัวแดงผอมลูกเขาตัวนี้
ครับ นี่ลูกตัวนี้
ลูกตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ตอนมาไม่ได้โตขนาดนี้
ครับผม
มาอยู่3 เดือนนี่แหละ3 เดือน
อ้วนตับเลย
อ้วนตับ กินหญ้าเก่งไม่ได้ให้กินอาหารนะกินหญ้ากินฟางปกติแต่อิ่มทุกวัน
<laughs> ครับผม ครับ แต่อิ่มทุกวัน
แล้วก็กินน้ำกินดีมีชัยตลอด
ครับ
จากที่มาอยู่ใหม่ๆไม่เห็นนมน้ำนมไม่ฟูใช่ไหม
ครับ
หลังๆมาณปัจจุบันเนี่ย
ครับผม
ไปขอดูดนมแม่นมนี่เป็นฟองออกมาฟอดฟอดฟอดเลย
โห
นี่
ครับ
ยังดูดอยู่
ยังดูดอยู่
10 เดือนแล้วยังดูดอยู่นี่
อ้วนมากนะครับผม
10 เดือนแล้วนี่
แม่เขาก็ไม่โทรมนะครับเนาะ
แม่ไม่โทรมอ่ะก็คือเขาอ้วนขึ้นแล้วนี่
ครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ 10 เดือนนะครับยังกินนมอยู่นะครับผม
จ้ะ นี่ 10 เดือนแต่ยังกินนมอยู่
อันนี้แม่เขานะครับเนาะ
แม่เขาสีแดง
นี่แม่เขาสีแดงครับผม
จริง
ยังอ้วนอยู่เลยนะครับ
ยังอ้วนนี่แหละเพิ่งมาอ้วน
อ๋อ
ผิวพรรณก็กำลัง
ผิวพรรณสวยนะครับเนาะ
สวย
นี่
นี่ก็เห็นไหมเงาแวบเหมือนกัน
เงาแวบ
จ้ะตอนเอามาใหม่ๆเขาจะไม่ใช่แบบนี้พี่มีรูปอยู่เดี๋ยวพี่ส่งให้ดู
ครับ ครับผม
ชัดเจน10
ขอบคุณครับ